วันนี้แวะเวียนมาที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ พามาดูแปลงที่ดินที่มีวิวเขานะครับ ทางด้านนู้น อันนั้นคือวิวเขาวันนะอุทยานเขาน้อยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเขตที่ใกล้กับเมืองกาญและเพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีความสลับซับซ้อนกับภูเขาลูกอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะเห็นเป็นภูเขาเวิ้งใหญ่เลยทีเดียว ทางด้านฝั่งที่นั้นเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันตกตกตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศคือดีมากนะครับ แล้วก็แถวโซนเนี่ยมีผู้คนนะครับที่อยู่ในกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีมาปลูกสร้างบ้านหลายหลังคาเรือนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่แปลงเนี่ยครับเป็นที่เขตสูงนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณราวๆเจ็ดสิบเมตรนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็ลักษณะของแปลงเนี่ยครับคือข้อดีเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเอาไว้สำหรับทำการเกษตรนะครับเนี่ยครับเขามีปลูกต้นไม้ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะ แต่ให้ดูก่อนว่าแปลงเนี่ยเป็นแปลงที่มีต้นไม้ด้วยไม่ใช่ที่ดินเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ยครับจะได้วิวเขาทางด้านฝั่งนี้อีกนะครับ ทางด้านฝั่งนี้คือทางด้านฝั่งทิศตะวันออกข้างหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยเป็นทิศเหนือ เวลาที่ใครปลูกสร้างบ้านเนี่ยหันหน้าทางด้านนี้ได้เลย แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ รัศมีถนนกว้าง หก เมตร รถสวนได้สบายๆ น้ำประปามี ไฟฟ้ามี ไฟสว่างสองทางโซลาร์เซลล์มีนะครับ ในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นลักษณะด้านหลังอ่ะมันจะสูงกว่า เวลาที่ฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะไหลมาตามธรรมชาติลงไปตามลักษณะของภูมิศาสตร์เลยนะครับ ในแปลงนี้ในเรื่องของแนวเขตต่างๆชัดเจน เพราะว่าเราจะมีแนวรั้วคาวบอยครับที่เขาล้อมเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย รั้วคาวบอยเนี่ยมันเป็นรั้วคาวบอยสามชั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเวลาที่ไปทำเนี่ยมันจะตกเมตรละประมาณราวๆสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยได้นะครับ โดยประมาณ อันนี้เราทำไว้ให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วรังวัดสอบเขตเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ แล้วก็ในแปลงนี้คือเอาจริงๆแล้วอะมันปลูกต้นไม้ได้เยอะมากนะครับ อย่างตรงด้านเนี่ยคือเราปลูกเป็นพวกสนฉัตรเอาไว้ เพื่อถ้าเกิดในวันหนึ่งในอนาคตนะครับ ลูกค้าอยากจะทำไม้ล้อม อันเนี้ยให้คนมาล้อมขายได้เลย หรือว่าอยากจะมาแต่งสวนใหม่อะครับ จังหวะที่ว่าไม้มันโตแล้วเนี่ย เราก็ลองย้ายปลูกดูว่าจะเอาตำแหน่งไหนดีนะครับ ตรงตรงแถวนี้ที่ใกล้ผม อันนี้จะเป็นสนฉัตรนะครับ ความสูงก็อยู่ราวประมาณสักเอ่อ แปดสิบเก้าสิบเซนแล้วก็แถวแรกตรงด้านนั้น อันนั้นอาจจะเป็นต้นลำซำนะครับ ทั้งแถวเลยอ่า ก็มีอยู่ราวประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้เดี๋ยวจะมีไม้กินเป็นพวกมะม่วงต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีแถวอีกทางด้านฝั่งเนี้ยที่มันจะเป็นพวก ต้นหมากนะครับที่ปลูกเอาไว้ แล้วก็ตรงด้านนี้ ตรงด้านนี้จะเป็น silver oak นะครับ silver oak เนี่ยจะปลูกเยอะหน่อย เพราะว่า silver oak เนี่ยมันเป็นไม้ล้อมที่ส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะนิยมเอาไปใช้ประดับตกแต่งพวกตามสำนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าทรงต้นมันอ่ะจะเป็นทรงสูงๆ แล้วใบเขาจะสวย คือใบเขาอ่ะจะเป็นจะเป็นลักษณะประมาณอย่างเงี้ยครับ ออกแนวแฉกไม่เหมือนกับต้นไม้บ้านเรา แล้วก็ใต้ท้องใบอะครับมันจะเป็นสีนวลขาวๆแบบเนี้ย อ่าเนาะ ก็จะมีความแตกต่าง เวลาที่ลมพัดอย่างเงี้ย ไกลๆมันก็จะเห็นแบบเนี้ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะลูกเล่นเป็นธรรมชาติของต้นไม้ที่แบบใต้ท้องใบมันเป็นออกสีนวลๆนะครับ เนี่ย ประมาณสี่แถวตรงด้านเนี่ยจะเป็น silver oak หมดเลยโอ้ผมเขย่าใบไปเขย่าใบมามีกลิ่นด้วยนะครับข้างหน้าตรงด้านนู้นอันนั้นก็จะเห็นวิวภูเขาอีกนะครับแปลงฝั่งตรงข้ามเพื่อนบ้านเขาปลูกต้นกัลปพฤกษ์เอาไว้อ่าแถวเนี้ยคือถ้าเกิดว่าปลูกเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยดีจะปลูกไม้ผลก็ได้แต่ไม้ผลนะครับอาจจะต้องเข้ามาดูแลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตอนนี้เราอยู่ทางด้านฝั่งของทิศตะวันออกของแปลงนะครับอ่าตรงด้านนี้เราก็จะมีต้นไม้ปลูกอันเนี้ยเป็นไม้ไม้ดอกนะครับ ให้สีสวยเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจอันเนี้ยน่าจะเป็นต้นอินทนินนะครับดูจากเปลือกแล้วนะครับแล้วก็ให้สีม่วงสีสันสดใสเลยทีเดียว ทางด้านแถวเนี่ยจะปลูกอินทนินแซมกับต้นหมากนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าใครมาซื้อแล้วเรากลัวว่าอุ้ยฉันจะต้องเสียภาษีเรื่องของที่ดินรกร้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องเสียเยอะไม่ต้องเลยอันเนี้ยจะตีเป็นที่ดินเกษตรเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีต้นไม้อยู่เยอะพอควรเลยนะครับตรงด้านนี้ออกมาหน่อยนึงตรงด้านเนี้ยจะเป็นแนวเขตแปลงที่ดินของเราที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับผมอ่าตรงด้านนี้เพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ยังเป็นแปลงที่ดินว่างๆอยู่นะครับส่วนด้านหลังอะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังจะเป็นที่ดินที่เขาทำไร่กันอยู่นะครับให้ดูดินแถวเนี้ยคือดินค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพราะว่าดินมันจะออกดำๆหน่อยนึงนะครับมันจะเป็นลักษณะของดำปนแดงนะครับอ่าเนี่ยอันนี้คือดินด้านหลังของเรา เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าด้านหลังของเราติดกับแนวใครบอกได้เลยว่าเป็นแนวของเพื่อนบ้านนะครับแล้วดูลักษณะของดินของเขาดินดำดีแล้วตรงด้านนั้นเราก็จะเห็นวิวเขาของวัดถ้ำบารมีซึ่งวัดถ้ำบารมีกับแปลงที่ดินของเราเนี่ยต่างกันเนี่ยอยู่เวลาประมาณสักห่างกันประมาณสักหนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับก็ถือว่าใกล้ได้วิวไปด้วยในตัวเนี่ยแล้วเวลาเรามายืนอยู่ด้านหลังให้มองอ่าตากล้องเรามองแผนไปทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเราก็ตีโอบล้อมมาจะเห็นแนวลักษณะของวิวเทือกเขา ที่ดินของเราอ่ะอยู่สูงนะครับเพราะฉะนั้นคือหมดปัญหาได้เลยว่าน้ำมันจะท่วมไหมจะท่วมหรือเปล่าฉันจะต้องมาห่วงเรื่องภัยพิบัติอีกนะครับที่นี่ ราชบุรีนะครับเป็นพื้นที่ที่ดีเลยโอโซนดีทำเลดีนะครับผมอ่ะโอเคเราให้ดูทางด้านนี้ เนี่ยเขาจะเว้นช่องเอาไว้ช่วงริมเนี่ยเขาจะเว้นไว้ประมาณราวสัก สี่ถึงห้า เมตรไว้สำหรับรถวิ่งได้เราก็ปลูกต้นไม้ตรงช่วงกลางเขาจะเว้นไว้ประมาณราวๆ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับรถก็สามารถวิ่งเข้าได้รถตรงรถตัดเนี่ยรถไถเขามาไถปรับหญ้าแล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายมือตรงด้านนี้เขาจะปลูกพวกต้นไม้เอาไว้ปลูกมะม่วงแซมแล้วก็เว้นตรงข้างแนวรั้วอีกนะครับเนี่ยต้นมะม่วงได้ผลผลิตแล้ว ต้นมะม่วงต้นนี้น่าจะอายุประมาณราวๆสักสองปีแต่ว่าเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยต้องขออภัยจริงๆเพราะเนื่องจากว่าเขาลงเอาไว้เยอะเวลาที่ไปซื้อเนี่ยเขาก็อยากได้แบบหลายๆสายพันธุ์ใช่ไหมครับก็มาปลูกแบบว่าแบบสลับซับซ้อนกันไปอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่รู้ว่าในเนี้ยมันคือมะม่วงพันธุ์อะไรบ้างอ่ะอย่างอันนี้มาดูลูกก็จะเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ลักษณะของลูกตรงด้านเนี่ย มันจะออกแดงๆนิดนึงไม่แน่ใจว่ามันคือแก้มแดงหรืออะไรหรือเปล่านะครับผมซึ่งหลายต้นเนี่ยให้ผลผลิตแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ที่ดินนะครับที่ที่มีต้นไม้ปลูกแล้วได้ผลผลิตด้วยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอันนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ได้วิวเขาทางด้านนี้นะครับแล้วดูสิครับแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ปลูกคล้ายๆเรามีไม้ผลเหมือนกันนะครับผมถือว่าโอเคดีทำเลดีโซนดีเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้สองไร่สองงานขึ้นกับเขตของตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับราคาขายเหมายกแปลงเอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นนะครับน้ำประปามีอยู่หน้าแปลงไฟฟ้ามีอยู่หน้าแปลงนะครับปลูกต้นไม้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราซื้อถือครองไปเรื่อยๆต้นไม้ก็ค่อยๆโตไปเรื่อยเราอยากจะขุดขายไม้ล้อมก็ได้หรือว่าจะซื้อเก็บเอาไว้ก่อนแล้วตรงด้านเนี่ยมันมีต้นไม้ขึ้นเยอะมันก็ไม่เสียเรื่องของภาษีที่ดินรกร้างก็ถือว่าดีเหมือนกันคุณสามารถส่งมอบต่อให้กับลูกให้กับหลานได้คือที่ดินอะซื้อไปเถอะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันมันซื้อแล้วมันเก็บไว้ระยะยาวอะไม่ว่ายังไงมันก็กำไรเพียงแต่ว่าเวลาที่เราอยากจะขายอีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับทองแต่ผมถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนนะครับไว้สำหรับอนาคตลูกหลานเราขายก็มีกำไรนะครับผมอ่าเนี่ยไม้จะมีพวกไม้ดอกไม้ประดับแซมแซมมาอันนี้น่าจะเป็นต้นอินทนิลนะที่เขาแซมด้านข้างมาคนที่วางแผนอยากจะปลูกสร้างบ้านนะครับด้วยความที่ว่าแปลงเนี่ยมันมีพื้นที่ที่เราไม่ได้ปลูกเต็มพื้นที่ก็จะมีเว้นเอาไว้สำหรับบางส่วนซึ่งอันเนี้ยเราสามารถมาวางแผนปลูกสร้างบ้านได้เลยแต่อย่างที่บอกแหละว่าเราจะปลูกสร้างบ้านเลยหรือเปล่าหรือว่าจะทำเป็นแนวลักษณะของสวนเกษตรด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย